I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสุรการลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ เกมเล็กกันน้อยนะครับกับโดมินิก โซบอสไล โดมินิก โซบอสไลนะครับกลายมาเป็นความหวังใหม่ในพื้นที่แดนกลางของลิเวอร์พูล หลังจากย้ายมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยค่าตัว 60 ล้านปอนด์ส่งผลให้เขานั้นกลายมาเป็นนักเตะที่มีค่าตัวแพงที่สุดเป็นอันดับที่ 3 ในประวัติศาสตร์ของทัพหงส์แดงนะครับ โซบอสไลนะครับถือเป็นนักเตะที่เปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์พร้อมกับมีความสามารถที่เต็มเปี่ยมและเปี่ยมล้นนี่คือสิ่งที่ลิเวอร์พูลคาดหวังจากตัวเขาได้โดยเฉพาะการสร้างสรรค์เกมและการสอดขึ้นมายิงประตูในวัยเพียงแค่ 22 ปี โซบอสไลคือคนที่วงการฟุตบอลฮังการีมอบความหวังว่านี่คือซุปเปอร์สตาร์ที่รอวันฉายแสง ความสำเร็จในการเติบโตเป็นนักฟุตบอลอาชีพและเล่นกับทีมระดับโลกโซบอสไลมีปัจจัยบางอย่างที่หล่อหลอมมาตั้งแต่เขายังเป็นเด็กปัจจัยที่ว่านั่นก็คือเรื่องของการฝึกซ้อมและการฝึกซ้อมที่ไม่เหมือนกับเด็กทั่วไปในอะคาเดมี่ที่สอนอย่างเป็นระบบโซบอสไลนะครับถูกปลูกฝังจากคุณพ่อสำหรับการฝึกซ้อมแบบสุดแปลกทั้งการเลี้ยงบอลผ่านขวดน้ำและการถือลูกกอล์ฟนี่คือความทรงจำที่เขาไม่เคยลืมเลือนเราลองย้อนกลับไปถึงความทรงจำเหล่านั้นกันเลยนะครับ โซบอสไลเกิดและเติบโตที่เซเกรตเฟฮาวาดเมืองแห่งหนึ่งในประเทศฮังการีตั้งอยู่ห่างจากเมืองหลวงอย่างบูดาเปสต์ประมาณ 45 นาทีคุณพ่อของเขานามว่าโซดโซบอสไลเป็นคนที่ปลูกฝังการเล่นฟุตบอลพร้อมกับวางรากฐานและ basic ขั้นพื้นฐานให้กับลูกชาย อย่างไรก็ตาม basic ที่คุณพ่อพยายามปลูกฝังให้กับโซบอสไลค่อนข้างที่จะมีแนวทาง และวิธีที่แตกต่างออกไปเสียหน่อยจากการที่บ้านของครอบครัวไม่มีพื้นที่ที่เป็นสวนดังนั้นเขาจึงต้องใช้พื้นที่ที่มีอยู่อย่างจำกัดเพื่อสอนวิชาลูกหนังแก่ลูกบทสรุปคือคุณพ่อของเขาต้องปรับมาใช้พื้นที่ว่างภายในห้องที่บ้านของตัวเองเพื่อเป็นสนามชั่วคราวคอยเอาไว้เพาะบ่มฝีเท้าของลูกชายคนนี้โดยการใช้กฎเหล็กข้อสำคัญคือคุณพ่อจะวางขวดน้ำเอาไว้ตามส่วนต่างๆของห้องและโซบอสไลต้องเลี้ยงบอลผ่านไป หากโซบอสไลนะครับเลี้ยงบอลแล้วไปชนขวดเหล่านั้นแม้แต่เพียงขวดเดียวเขาต้องเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดในรูปแบบดังกล่าวมันช่วยเพิ่มความกดดันให้กับโซบอสไลที่ต้องพยายามเลี้ยงบอลผ่านขวดน้ำ ที่ตั้งกระจายอยู่ทั่วห้อง เพราะไม่เช่นนั้นแล้วเขาต้องทำแบบนั้นซ้ำไปซ้ำมาจนกว่าจะเลี้ยงบอลในแต่ละครั้ง จะออกมาสำเร็จราวกับว่านี่คือด่านที่ยากในวิดีโอเกม โซบอสไลซ้อมแบบนั้นยังเอาเป็นเอาตายความผิดพลาดทำให้เขาต้องกลับมาเลี้ยงบอลใหม่ครั้งแล้วครั้งเล่า ผลสุดท้ายเขาไม่เคยคิดที่จะยอมแพ้เลยและจากแบบทดสอบสุดหินของคุณพ่อจนอุปสรรคเหล่านั้นช่วยให้เขาเกิดความเคยชินและกลายมาเป็นพรแสวง โซบอสไลย้อนความทรงจำในวัยเด็กว่าโจทย์ที่คุณพ่อมอบให้ถือว่าเป็นอะไรที่โหดมากแต่นี่คือรากฐานสำคัญและช่วยให้เขาก้าวมาเป็นนักฟุตบอลอาชีพ โซบอสไลกล่าวบ้านของผมเราไม่ได้มีพื้นที่เป็นสวนดังนั้นเราจึงต้องมาฝึกการเลี้ยงบอลภายในบ้านของตัวเองสำหรับผมหากขวดน้ำมีน้ำบรรจุอยู่การเลี้ยงบอลผ่านพวกมันไปนั้นมันก็จะเป็นเรื่องที่ง่ายมากกว่าเดิมแต่หากขวดน้ำไม่มีน้ำบรรจุอยู่แล้วก็ความยากมันก็จะมากขึ้นเป็นทวีคูณแน่นอนว่าคุณพ่อเทน้ำออกทุกครั้งเพื่อให้ผมเจอกับความยาก สิ่งที่โซบอสไลพยายามจะสื่อถึงก็คือ หากขวดน้ำไม่มีน้ำหนักจากน้ำที่บรรจุการเลี้ยงลูกบอลผ่านไปอาจจะทำให้เกิดแรงกระทบจนล้มลงง่ายขึ้นกว่าเดิมโซบอสไลกล่าวหากผมเลี้ยงบอลไปโดนขวดน้ำมันก็จะล้มลงไปและผมก็ต้องกลับไปเลี้ยงบอลใหม่จนกว่าจะไม่มีขวดน้ำล้มเลยผมเลี้ยงบอลผ่านขวดน้ำจนออกมาด้วยความสมบูรณ์แบบมากที่สุดจากนั้นผมถึงจะไปทำอะไรอย่างอื่นได้ผมเริ่มเตะลูกบอลตั้งแต่ผมจำความได้เลยผมเดินทางไปที่สนามฟุตบอลเป็นครั้งแรกพร้อมกับคุณพ่อโดยมีแค่3 ขวบเท่านั้นนี่คือการฝึกฝนในแบบฉบับของคุณพ่อที่โซบอสไลยังคงไม่เคยลืมเลือนทุกครั้งที่เลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งในสนามเขาจะนึกถึงขวดน้ำของคุณพ่อเสมอจุดเริ่มต้นเล็กๆภายในบ้านของตัวเองต่อยอดมาสู่สังเวียนจริงซึ่งแน่นอนว่าเขานำแทคติกในการเลี้ยงบอลที่ได้มานั้นมานำมาประยุกต์ใช้อย่างเด่นชัด โซบอสไลคุณพ่อของโดมินิก โซบอสไลเคยเป็นนักฟุตบอลอาชีพผ่านการลงเล่นลีกสูงสุดของฮังการีเขาจึงอยากหล่อหลอมให้ลูกชายเดินทางในถนนสายเดียวกันชีวิตหลังจากเลิกเล่นคุณพ่อของโซบอสไลผันตัวเองมารับหน้าที่เป็นโค้ชและเป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งอะคาเดมี่ที่มีชื่อว่าโฟนิโกสถาบันลูกหนังดังกล่าวตั้งอยู่ห่างจากบ้านของพวกเขาออกไปแถวย่านชานเมืองเสียหน่อยนี่คือสถานที่โดมินิก โซบอสไลฝึกฝนฝีเท้าอย่างจริงจังตั้งแต่อายุเพียงแค่6 ขวบหรือคิดง่ายๆก็ประมาณเด็กประถมหนึ่ง อะคาเดมี่โฟนิโกเน้นไปที่การพัฒนาความสามารถทางด้านเทคนิคโซบอสไลต้องเจอกับการฝึกซ้อมแบบสุดแปลกอีกครั้งโซบอสไลต้องผ่านการฝึกฝนด้วยการถือลูกกอล์ฟอยู่ในมือทั้งสองข้างเพื่อให้แน่ใจว่าเขาเรียนรู้วิธีแย่งบอลโดยไม่จำเป็นจะต้องทำฟาวล์คู่แข่งโซบอสไลออกมากล่าวถึงเรื่องนี้ว่าตามปกติแล้วหากมีคู่แข่งเลี้ยงบอลผ่านคุณไปคุณก็มักจะอยากจะดึงเสื้อของเขาเอาไว้แต่สำหรับคุณพ่อท่านไม่อยากให้ผมทำแบบนั้นเพราะมันเป็นจังหวะการเสียฟาวล์ให้กับคู่แข่ง คุณพ่ออยากให้มั่นใจว่าผมจะเติบโตมาโดยที่ไม่มีนิสัยแบบนั้นเขาเลยให้นักเตะแต่ละคนทำการถือลูกกอล์ฟเอาไว้ในมือกับการฝึกซ้อมแบบนั้นคุณจะไม่สามารถดึงใครได้คุณพ่อทำเรื่องบ้าๆหลายอย่าง แต่ผมบอกทั้งหมดไม่ได้หรอกว่ามันมีอะไรบ้าง แนวทางของโซบอสไลคุณพ่อของเขาอาจฟังดูแปลกประหลาดแต่มันก็เป็นเหมือนกับใบเบิกทางที่ช่วยให้ลูกชายเติบโตมาเป็นนักเตะระดับโลก ทอสซามองลุ้นแชมป์ลีกปีนี้มีสูสีหลายทีมเลนโดทอสซานะครับตัวรุกของไอเป็นใหญ่อาร์เซนอลเชื่อว่าการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษซีซั่นนี้จะมีหลายสโมสรที่ต่อสู้กันไปจนถึงช่วงท้ายของฤดูกาล กลางทีมชาติเบลเยียมที่ทำประตูช่วยทีมเก็บได้1คะแนนในเกมที่เสมอกับเชลซี 2-2 ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ในค่ำคืนวันเสาร์ที่ผ่านมารักษาผลงานยังไม่แพ้ใครในฤดูกาลนี้ด้วยการเก็บไป 21 คะแนนจาก 9 นัดจากผลงานชนะ 6 เสมอ 3 เมื่อมองจากตารางคะแนนแล้วตอนนี้สเปอร์ก็ออกสตาร์ทได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นเดียวกับแมนซิตี้และลิเวอร์พูลก็อยู่ในมาตรฐานของตัวเองทอซาเชื่อว่าการลุ้นแชมป์ปีนี้จะแย่งกันหลายทีมเห็นได้ชัดเจนว่ามีหลายทีมที่เสริมความแข็งแกร่งให้กับสโมสรของพวกเขาและมันคงจะใกล้เคียงกันมากเมื่อถึงช่วงท้ายของซีซั่นทอซากล่าวแต่มันยังเร็วเกินไปที่จะตัดสินในตอนนี้เราต้องต่อสู้กันไปทีละเกมและพยายามเก็บชัยชนะให้ได้ทุกนัด นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นของวันที่ 24 ตุลาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ